สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเหรียญ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ เหรียญแรกเนี่ยจะเป็นเสมานะครับแบบนั้นเล่นกันเป็นหมื่นนะมีชุบเป็นเสมาเหมือนกันนะนี่เป็นรุ่น2นะครับ จะมีแยกสองเล่นนะสองเนื้อนะคือมีชุบกับแบบเปลือยอะปากกาเปลือยกับชุบนะนี่ชุบนะชุบก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับ แบบนี้ มี2บล็อกนะครับที่ดูก็จะมี ตรงออ่างเนี่ย จะมีเนื้อเกินข้างในกับไม่มีนะนี่ไม่มีนะครับถ้ามีจะอยู่ข้างในนะเกินขึ้นมาเลยนะครับเหรียญนี้ก็ ดูไม่ยากนะความคมชัดนะหน้าตานะนี่จมูกจะเปิดๆนิดนึงนะครับ นี่ เงาสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่าเหรียญเงานะครับเหรียญมัน เงาวับเลยนะครับ ขอบตัดประมาณนี้นะ ทางขวาจะมีแบบฉีกๆนะครับบางองค์ฉีกเป็นครึ่งก็มีนะครับนะ พวกนี้จะเป็นปั๊มแรกๆนะครับทางซ้ายนี่ตัด ฉีกขาดเลยนะ เจาะหูประมาณนี้นะครับ นี่ ราคาเล่นหานะครับก็อยู่สัก 2,000 บวกลบแล้วกันนะ 2,000 บวกลบนะยินดีรับเช่านะครับ 2,000 บวกลบนะครับ นี่ ไม่ได้แพงมากนะครับรุ่นแรกเป็นหมื่นนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะยินดีรับเช่านะครับดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับยินดีรับเช่าพระทุกประเภทนะครับส่งรูปมาดูได้เลยนะครับนี่เลยนะข้างๆนี้แอดมาเลยนะครับใส่ตัวแอดด้วยนะครับ Guncm นะครับขอบคุณครับ